สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
พบกับพวกเราสามหนุ่มเตือนภัย
สามหนุ่มเตือนภัย
กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับพวกเราที่จะนำเอาคลิปข่าวธรรมดาธรรมดาแต่ว่าจะไม่ธรรมดาอีกต่อไป
ครับ ใช่ครับก็ส่งเรื่องราวภัยใกล้ตัวของคุณมาได้นะครับที่
อืม
Facebook Fanpage ของเราสามหนุ่มเตือนภัยนะครับรวมทั้งอีกหนึ่งช่องทางคือ เอส เอ็ม เอส ของเรานั่นเองนะครับ
ใช่ครับที่หมายเลข สี่ หนึ่ง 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 เก้า เก้า นั่นเองนะครับใครที่เจอเรื่องราวภัยต่างๆไม่ว่าจะเจอกับตัวเอง
อืม
อืม
ครับ
หรือว่าคนรอบข้างไปเจอมาก็สามารถมาบอกกล่าวพูดคุยกับเราได้นะครับด้วยการ
อืม
ครับ
ส่งย้ำอีกที สี่ หนึ่ง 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 เก้า เก้า นะครับ
ใช่ภัยวัน
อ่า
อ่า
นี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเลยนะครับโดยเฉพาะจอมปาดใกล้กับคุณมากเลยจอมปาด
ครับ โอ้โห โอ้ไม่ใช่
เอาคนละอย่าง
คนละปาดกันครับวันนี้ปาดแบบปาดบนท้องถนน
เออนั่นสิ
ขับรถแล้วชอบไปปาดคนอื่นไปแทรกคนอื่น
ครับ
อืม
นี่แหละแล้วเกิดภัยขึ้น
อ่าหลายเรื่องราวเลยวันนี้
เออรวมถึง รวมถึงพวกที่
ครับ
ตามที่จอดรถด้วยไป
ใช่
อ่า
แย่งที่จอดรถคนอื่นอย่างเงี้ย
อ่า
จอดขวางเขาเออแล้วก็ดึงเบรกมือไว้อืม
เออ เออ
หรือว่าไปแย่งที่จอดรถเขาซึ่งซึ่งหน้านะครับพอคนถูกแย่งไม่พอใจครับเจอไม้เบสบอลเลยเจอไม้เบสบ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีวิธี
<laughs>
อลเลย
ยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครับ
เหตุการณ์แรกเดี๋ยวดูขวามือนี่นะฮะ
เฮ้ย
นี่รถตู้คันนี้อ่านี่แหละไอ้จอมปาดคันนี้แหละที่เราจะเอามาให้ดูกันนะฮะว่ามันเป็นภัยบนท้องถนนจริงๆนะ
เฮ้ย เนี่ยฮะปุ๊บอยู่ดีๆแทรกมาเลยคือ
คือเกาะกลางนี่คือถ้าเรามองอย่างเงี้ยมันไม่มีช่องให้เข้าแล้วนะ
เห็นลูกศรไหมเห็นลูกศรไหมลูกศรนี่คือแบบนิดเดียวจริงๆนะครับ
เออ คุณดูนี่มันจะสุดอยู่แล้วนะ
ใช่มันสุด
เนี่ยครับ
เนี่ยแล้วรถเขาปีนเกาะกลางนะมาเฉี่ยวรถพี่กระบะคนนี้อีกนิดนึงด้วยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไปปาดคนนู้นคันคันนี้อีก
โอ้ย
อ๋อเห
เขาบอก
อ๋อ
รอฮะ
สงสารคนที่นั่งอยู่จริงๆที่ต้องเอาชีวิตมาฝากกับโชเฟอร์รายนี้เอาไว้นะครับ
โอ้โฮ
ครับ
เขาบอกว่าโอ้อยากให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนขับรถตู้หน่อยแล้วมาเฉี่ยวชนเราแล้วหนีด้วยนะที่สำคัญอ่ะ
อ๋อ นี่คือถ้าไปดูในคลิปมันจะได้ยินเสียงตึก
เออไม่รับผิดชอบเลย เออมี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 จังหวะตึกหนึ่ง
อ่าน่าจะโดน น่าจะโดนกระจก
อืม
นะครับอันนี้จอมปาดแล้ว
ครับ
จอมปาดที่เจอจอมปาดกว่าฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันนะครับ
เหรอ มียิ่งกว่านี้อีกเหรอ
โอ้โหลองสังเกตดีๆนะครับ
คัน
รถเนี่ยครับ
กระบะ
กระบะคันข้างหน้าไม่ใช่สีดำนะฮะสีนี้นะที่วงแดงนะครับนี่ปาดหนึ่งดอกแล้ว
อ่า เออ อ่า
อีกนิดเดียวนะครับ ก็จะไปปาดข้างหน้าอีกนะครับ
ครับ
คือด้วยความที่จอมปาดแล้ว
คือรถมันติดอยู่แล้วไม่รู้จะปาดไปไหนทำไมนะบางทีผมเจอรถพวกนี้ก็หงุดหงิดนะ
คือปาดไปแล้วปาดไปอีกเนี่ยครับคุณพี่เขาทำไงนะฮะจะไปปาดแซงซ้ายข้างหน้า แล้วเจอคันหน้า
อา
นิดเดียวปุ๊บ
สะใจ
เขาบอกสะใจจริงๆ
สะใจด้วย โอ้โ
โอ้โฮ
โอ้คือแบบสงสัยว่าอันนี้เท่าที่เดานะฮะคือคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ย
ฮ อา ครับ
ที่เป็นกล้องหน้ารถเนี่ยคันนี้เขาคงแบบเห็นอยู่แล้วว่าพฤติกรรมของจอมปาดเนี้ย
โอ้โฮ
เออ
คือมันคง
เยอะแยะมากมายไปหมดแล้วไปเจอจอมปาดกว่าเห็นไหม
คือบางทีนะ รถติดแบบนี้ก็ คนใช้รถใช้ถนนนะ บางทีก็ไม่รู้จะปาดทำไม ที่ผมบอกนะ
เนี่ยเห็นไหมเหมือนมีตำรวจด้วยแต่พี่ตำรวจเขา
ดูสิครับ
เออ
คือมาดูบริเวณข้างทางไม่ได้เป็นด่าน
ครับ บางทีรถติด
อ๋อ
ๆ แบบนี้ก็ ก็ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบหรอกนะ ยังไงเดี๋ยวก็ไปเจอกันอยู่ข้างหน้า
ใช
รอไว้ รอ่รถโล่ง ๆ แล้วคุณจะทำความเร็วคุณก็ไปเลยดีกว่า
กฎหมายก็บอกอยู่ว่าห้ามแซงซ้ายห้ามแซงซ้ายนะครับ
เออ
เออ
เพราะว่ามันเป็นจุดบอดสายตาเวลาขับรถก็ระมัดระวังนะครับหนึ่ง
ใช่
ครับ
ไม่แซงซ้าย
อืม
อืม
สองจะแซงทีก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะ
ให้ถูก
อืม
ครับอย่าลืมอย่าลืมเปิดนะ
ต้องตามกฎหมายนิดหนึ่งเออ
พูดถึงเมื่อกี้โด้งบอกว่าโล่ง
ครับ
ๆ แล้วค่อยแซงค่อยปาด
ใช่ อย่างงั้นดีกว่า
เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ครับ
ครับ
รถข้าง ๆ ก็โล่งครับ แต่ว่ายึกยัก
อา
ๆ พอจะปาดปั๊บ ทำให้รถที่ขับมาเนี่ยเจออุบัติเหตุ
โอ้โฮ
คว่ำเลยนะครับ
โอ้โฮ
ไปดูครับเหตุการณ์นี้
อืม
นี่ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แถวคลองตันนี่เองครับ ใกล้ ๆ ไม่ไกลมาก รถคันนี้ครับ เห็นไหมวงสีขาวคันนี้คือรถพี่ที่ติดกล้องเนี่ย
ครับ
คือเขาลงมาจากสะพาน แล้วก็เห็นเนี่ยรถเจ้ารถเก๋งคันนี้เนี่ยเปิดไฟเลี้ยวจะขอทางเพื่อที่จะเข้าทางขวา
อืม
แต่ปรากฏ
เออ
นั่นเส้นทึบด้วยนั่นน่ะ
ใช่ ไม่พอครับ พี่แกอยู่เนี่ยออกไปดูสิครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ทันได้มองอะไรเลยครับ
เฮ้ยถึงคือเดี๋ยวนะถึงขั้นแบบรถแบบคว่ำเลยเหรอฮะ
รใช่รถน่ะคือเพิ่งลงมาจากสะพานครับ
อ๋อ
สะพานต่างระดับ ฟึบลงมาเนี่ย แล้วยึกยัก ๆ ๆ อยู่จะไปดีไม่ดี
เออ
จะไปดี มันเรียบร้อยเลยครับ
โอ๊ย แล้ว
คือมันเป็นมันเป็นเนี่ยฮะมันเป็นจัง
คือมันจะเป็นจุดบอดของคน ของ
อ่
ใช่
รถอะ เวลา
า
เวลามุมอย่างเงี้ย
เออ
แต่เส้นก็บอกเส้นทึบนะเส้นก็บอกเส้นทึบแล้วคือ
เวลาจะเปลี่ยนเลนขวาเนี่ยเส้นทึบ แล้วรถเขาเพิ่งลงสะพานมา บางทีเขาทำความเร็วมานะ
เออมาเร็วใช่ครับ
อ่ะมาเร็วไม่พอคือมามาเหมือนกับเนี่ยครับมาเหมือนกับเสียดสีกันอะ
เออ
เออ หาจังหวะดี ๆ แล้วค่อยโอ้โฮ
แต่เขาก็เปิดไฟเลี้ยวนะแต่เปิดเปิดกระชั้นไปหน่อย
ใช่ ดรีม
เออ
นิดนึง
รู้จักตั้งลำด้วยนะ
เหรอ
แต่มันขับมอไซค์
จริงว่า
ก็งงกับมันเหมือนกันนะบางที
เอาไว้ชัวร์ก็ไม่
โอ้
เวลาขับตามรถยนต์บ่อย
อ๋อมีเดี๋ยวนี้ดรีมมีรถเก่งแล้ว
ๆอะไรอย่างงี้ไง
เหรอเหรอเหรอ
เออมีรถเก่งแล้ว
ซื้อ ซื้อ
ได้ใบขับขี่แล้ว
อ่าแล้วก็รับเพื่อนแม่
เออ
แพงไหม?
อะฮะ อ๋อ รถเหรอ
รถแพงไหม?
อ๋อ ก็แพง ก็ซื้อมาหลายแสนอยู่นะ
เออเอออ่าอ่า
นี่แหละอันตราย
เออ
แต่จอมปาดแบบนี้น่าโดนนะ
นะครับ อืม อย่าง
ใช่
โดนพี่ตำรวจจับนะครับ
ที่ผมบอกว่าใช่ ๆ
ก็คือ
ครับ
คุณจะต้องดูกันดี ๆ นะครับ เวลาแบบ
อืม
คุณปาดไปแล้ว หนึ่ง เนี่ย คุณจะไปปาดซ้ำอีกเนี่ย มันก็มันก็น่าเกลียดไปนะครับ
ใช่ แล้วถึงบอกรถเนี่ยมันมีจุดบอดอยู่จุดหนึ่งนะครับ
ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องดูดี ๆ
ใช่ครับโอ้
เออ
ครับ
นี่ออกมาเตือนกันนะครับ
นะ
สำหรับคนที่ชอบปาดกัน
ใช่ ส่วนคนที่ชอบปาดต้องไปดูคลิปนี้
อืม
เจอของจริงเข้าไป
อ่า
โอ้โฮ
เจออะไรรู้ไหม
เจออะไรครับ?
ของจริงอะไรฮะ
ไปดูครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะ นี่ ก็พี่คนนี้เนี่ยนะฮะ สังเกตดูรถติด นี่เราจะเจอประจำนะ
เฮ้ย
คือคุณขับมาซ้ายขี้เกียจติดไง
อา
รถติดก็เลยมาซ้ายแล้วมาปาดเอาดื้อๆอย่างเงี้ย
บ่อยมาก
แล้วรถที่จะเลี้ยวซ้ายบางทีเขาเลี้ยวไม่ได้มาติดคุณ
อ๋อ ครับ
นะฮะ แล้วก็มาจอดแช่อยู่อย่างเงี้ย โอ้โห ก็ไม่อายนะบางคนนะ
อ๋อ
สุดท้ายครับ เจอพี่จราจรสิครับผม
โอ
อ่ามา
้
มา
อ๋อ
นี่มาเลยไม่ต้องมีกล้องอะผมจัดการเองนะฮะ
อยู่ใกล้ป้อมด้วยไงใกล้ป้อมตำรวจด้วย
ถูกต้อง
แล้วป้อมก็
โดนสิครับ
มีตำรวจด้วย
คือพวกแซงในเส้นทึบ
อืม
หรือว่าไปชอบจอมปาดทั้งหลายเนี่ยนะฮะปรับ
ครับ
สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท
อื
อืมก็แล้วแต่ดุลยพินิจของเจ้าพนักงานจราจรนะครับว่าจะ
ม ครับ
อืม
ปรับเท่าไหร่
อืม
เออ
โอ้ไม่ได้หรอกไม่ได้เลย
แต่พูดพูดเผื่อพี่เขาไว้ได้ไหมเผื่อเหมือนเหมือนกับเห็นใจพี่เขานิดนึงคืออ่าอย่างบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้เส้นทางไงฮะ
อ่าอ่าให้ความเป็นธรรมให้ความเป็นธรรมพี่เขาหน่อย
อืม
อืม
แล้วทีนี้เอาจะซ้ายจะขวาถนนเมืองไทยอ่ะคุณ
อื ม
อืม
ผู้ชมยิ่งยิ่งแบบเรายิ่งสับสนนะโดยเฉพาะถ้าเป็นคนต่างถิ่นก็
ครับ
ครับ
จะให้ทำยังไงล่ะนะ
อืม
อืม
ฮะก็เลี้ยวเถอะ
อืม
เออ
<laughs> อย่าไปตันทางก็เลยเพราะว่ารถจะติดนะครับเลี้ยวไปค่อยไปกลับรถอีกทีหนึ่ง
ใช่ เออ
อืม
อืม
นะครับคือถ้าเราไม่รู้เส้นทางไปก่อนเวลาล่วงหน้า
ครับ
เออ
นะครับ
อา ถ้าอย่างถาม
เออศึกษามาต้องศึกษามา
ถถ้าอย่างถามคุณสอง คนคุณเคยเจอประสบการณ์แบบว่ารถมาปาดซ้ายปาดขวา
ครับ
อย่างงี้บ้างไหม?
เจอผมเจอป่าบีบแตร
บีบแตรใส่ใช่ไหม?
เหมือนประจานเขานิดนึงอะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เขาจะปาดไงแต่ก็บีบแตร
เออ อา
ครับ
ไล่เขา
อย่างตัว อย่างตัว
อ่า
ประจานเขา
ตัวเคยเจอไหม?
ผมผมส่วนใหญ่ผมใช้ขนส่งสาธารณะครับ
โอ
ก็เลยไม่ค่อ้ยเจอคนปาดเท่าไหร่ครับเคยคือจะเจอปาดแบบคุณอะปาด
อืม
อา
อืม
เจลซะส่วนใหญ่นะครับ
อืม
รู้เสียต้องปาดเลยเออ
<laughs> แต่ก็เจอเคยเจอขับรถแล้วเคยเจอครับ
เออ
เออ
ใช่
ก็อาศัยว่าก็อ่าถ้าอยากปาดใช่ไหมก็ให้เขาปาดไป
อ๋อก็ให้ไปใช่ไหม?
หมายถึงว่าก็ไม่ยุ่งกับเขา
อืม
อืม
คือปาดไปเลยเพราะสุดท้ายเรารอลุ้น
อืม
อืม
ลุ้นว่าเขาจะเจอของจริงหรือเปล่า
อื
เออนะ
นะครับ
มนี่แหละ
เออ อย่า
<laughs> รอ
นะ
งว่า
มีคนรอสมน้ำหน้าคุณเยอะนะฮะถ้าคุณปาดนะครับ
ใช่
คุณผู้ชมที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็สามารถส่งมาบอกเล่ากันได้นะ ที่สี่หนึ่ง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 เก้าเก้านะเออใช่ครับ
อ่า รับมือยังไง
อืม
นะครับ
เออ
โดยเฉพาะคนที่ขับรถเร็วๆก็ระมัดระวังนะครับ
อืม ใช่ครับ
ใช่
พาไปดูคลิปนี้กันดีกว่านะครับ
อืม
อืม
การข้ามถนนก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ครับนี่ครับมีรถไปคันหนึ่งอันนี้เป็นไปปาดหน้ารถครับเป็นคุณลุงวิ่งไปแล้วสุดโอ้โห
อื้อฮื อ
บิ๊กไบค์เนี่ยฮะหมวกกันน็อกกระเด็นออกมา
โอ้ยโอ้ยแต่คุณลุงยังนั่งอยู่เนาะ
แต่คุณลุงลุกขึ้นมาได้ครับเนี่ยฮะสังเกตดูวินาทีนี้ดีนะฮะชนปั๊บเฉียดนิดเดียวแล้วคือในข่าวเนี่ยบอกว่าคุณลุงเขาอะบาดเจ็บเล็กน้อย
ครับ
อ้าวเหรอ
ครับ
แต่คนเสียชีวิตคือบิ๊กไบค์ครับ
โอ้โฮโชคดีจัง อ้าวบิ๊กไบค์เสียชีวิตเลยเหรอ
เป็น อ่ายศร้อยเอกเลยทหารสังกัดศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือครับ
คือมัน เนี่ยตัวดูสิมัน ชั่ววินา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ครับ
อื้อฮือ
ไม่แล้ว
นี่เสี้ยววินาทีจริงๆนะ
สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมฮะที่คุณลุงเขาบาดเจ็บเล็กน้อยคือพี่คนขับบิ๊กไบค์เขาผลักคุณลุงตอนจังหวะที่เขาขับรถมาเร็วๆอ่ะ
อา อ๋อ เพื่อไม่ให้โดนอย่างจัง
คือใช่เพื่อไม่ให้โดนแบบชนเข้ากับคุณลุงอย่างจังนะครับคุณลุงแกก็กระเด็นออกมาแต่คุณลุงแกก็ลุกขึ้นมายืนได้นะครับแต่ว่าพี่ขับบิ๊กไบค์เนี่ยเสียชีวิตคาที่
อ๋อ โอ้โฮ
ก็เวลาจะขับรถอ่ะต้องดูนิดนึงนะโดยเฉพาะที่เป็นเหมือนกับทางม้าลายหรือว่าเป็นสะพานลอยข้ามนะ
เออ ครับ
อืม
ครับคือใช้ตรงนั้นดีกว่าแ
อืม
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 ต่นี่คือ
ตามต่างจังหวัดบางทีไม่มีสะพานลอย
อาศัยว่า นั่นสิ
เออ
นะเพราะฉะนั้นคนจะข้ามเนี่ยขอให้แน่ใจจริงๆดีกว่าว่ารถว่าง
นั่นสิ ครับ
ใช่
เลยไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
ใช่
คืออย่างคุณเองอ่ะขับบิ๊กไบค์ขับมอเตอร์ไซค์
เออ
อืม
เออ
อยู่แล้วเป็นยังไงครับคือจังหวะการขับเนี่ยคือ
ครับ
คือ
ไม่เห็นคนจริงหรือยังไง
ไม่ คือจังหวะ อย่างจังหวะอย่างงี้เนี่ยคือมันก็
ครับ
มันก็พูดยากเหมือนกันนะ
อืม
อืม
ครับอืม มันเหมือนขับตามรถยนต์มาอยู่อะ
อืม
ครับ
แล้วคือ ด้วยคนที่ข้ามก็อาจจะมองแต่ซ้ายไม่ทันได้มองขวาอีกทีไงอย่างเมื่อกี้คุณลุงเขาอาจจะไม่ได้มอง
อืม
อา
ขวาไงว่ามีรถ
อืม
รถมาอยู่เห็นมันโล่ง ๆ ไง
อา
ก็เลยวิ่งไปสวนไป อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็พยายามระวังแล้วแหละ
อา ดีนะจะบอกว่าคนคนที่ข้ามถนนนี่
คือมอไซค์
เออ
ต้องระวังตัว
อา
คนเออก็ต้อง
เองอันดับ
ครับ
ระวังด้วยใช่
หนึ่ง นะเพราะบางทีคนเราขับรถมาเร็วๆเนี่ยเราเราไม่รู้หรอกคุณจะวิ่งข้ามมาอะไรอย่างงี้
ครับ
ใช่
ใช่ไหม
คือมอไซค์ก็ขับมา
เออแล้ว
คนก็ข้ามมา ต่างคนต่างจ้องกันแล้ว
อืม
อืม
มาจ๊ะเอ๋กันพอดีนะครับ
แต่อย่าง
น่าสงสารน่าสงสาร
เออ
แต่อย่างใน
น่าสงสารมอไซค์จริง
ในส่วนของคนขับมอเตอร์ไซค์ในตรงเส้นนั้นจะสังเกตว่ามันเป็นชุมชนไง
ครับ อ
ๆครับ
เราก็ไม่ควรจะต้องใช้ความเร็วแบบมากมายขนาดที่แบบ
ืม
โอ้โฮ ร้อย ร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย เออก็ขับ
ครับ
อืม
ตามที่กฎหมายกำหนดแล้วกัน
เออนะอย่า
อา
เออ
ขับรถเร็วดีที่สุด
ครับ
ใช่ครับ ถูกต้อง
อืม
ดูจอมปาดไปแล้ว ดูอุบัติเหตุทางท้องถนนไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้า
อืม
พาไปดูเกี่ยวกับคนจอดรถขวางถนนขวางทางกันบ้างนะครับ อันนี้
พวก
เออ
ก็เป็นปัญหามากเลย
พวก จอดแล้วใส่เบรกมือเนี่ย
นั่นสิ โอ้โฮแล้วคน
มันน่า
ก็มี
รีบอะจะออกไปทำธุระ
น่าหงุดหงิดมากมันน่าหงุดหงิดมาก
นะครับ แล้วก็เกิดเรื่องราวต่าง ๆ ขึ้นมากมาย เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันครับ